สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับผม ผมอยู่ในรถ Honda Civic FC นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นจอ Android ARES รุ่น Ram แปด นะฮะ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จอเป็น คิว แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ARES นะครับ นี่นะฮะ นี่เราลองทัชสกรีนให้ดูนะครับ ลื่นไหลมาก หากลูกค้านะครับอยากได้แอปอะไรก็สามารถดาวน์โหลดจาก Google Play ได้เลยนะครับผม จะมีแอปต่างๆให้ดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าอยากจะเล่นในส่วนของ YouTube ก็มีนะฮะ เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดู อันนี้เราต่อ Hotspot จากมือถือนะครับ สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ
Lalamove Make a winning move รับคูปองส่วนลด
เราทัชสกรีนให้ดูเลยนะครับว่าเร็วนะฮะระบบประมวลผลไวมากนะครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์จำนวนสองใบเพียงกรอกรหัสลาลาฟัน
เพราะว่าเป็นตัว ซี พี ยู แปด core นะครับ หรือ Octa Core นั่นเอง นี่ นี่นะครับ เราประมวลผลให้ดูเลย กับจอ Android ARES นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ control พวงมาลัยนะฮะสามารถใช้ได้เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสาย กล้องถอยหลังเดิม สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแอร์นะฮะ ตัว control แอร์นะครับ สามารถสั่งจากหน้าจอได้เลย เพิ่มพัดลมนะฮะ ปิดแอร์นะครับ กด on นะฮะ สามารถปรับได้นะครับ นี่ สามารถปรับระดับพัดลมแอร์ได้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Google Map นะครับ Google Map ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นแยกสองหน้าจอได้นะครับ สมมุติว่าเราจะเล่น YouTube คู่กับ Google Map นะครับ ก็สามารถกดขึ้นมาได้เลยแบบนี้นะครับผม ก็อยากได้แอปอะไรนะฮะ อยากเล่นยังไงนะฮะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตัวจอเนี่ยไวมากนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของตัวสเปคด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ่า เราก็จะมาที่ตัว Car Setting นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ ก็จะมีระบบประมวลผลนะฮะ นี่แบบนี้ แล้วเราเข้ามาดูตรงนี้ครับ นี่นะครับ เป็นสเปคนะครับ นี่ Octa Core นะครับ นี่แรมแปดจิกนะครับผม ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะ นี่ Android เป็นเวอร์ชันสิบ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ARES นะครับผม จอเนี่ยคมชัดมากนะครับ เป็น คิว แอล อี ดี นี่การทัชสกรีนนะฮะ ระบบประมวลผลนะครับ ขอบอกเลยว่าไวจริงๆ ใส่ซิมได้ด้วยสะดวกสบายมากนะครับ ก็หากใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ